ไอเลดโฮมยู
โดนหัวนะแต่ไม่รู้มันตายหรือเปล่าเออ
โดนเหรอ
ล้มมันล้มได้ยินเสียงล้มอยู่
จบเลย
มันเป็นของนอกกายเนาะ
เฮ้ยรถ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 
ปล่อยวะ
ไอ้เหี้ย
เออรถกระตุก
โอ้ไปเร็ว
ไหน
มันจะจอดไหมมันจอดไหมมันไม่จอด ยิงได้ยิงได้
เฮ้ยจอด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 
จอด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 โอ้ยยิงรีบยิงเลย
ผมยิงคนขับได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
ตัวนึงเข้าบ้านมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านตัวนึงเข้าบ้านตัวนึงดูขวาบ้านไว้
ไม่ล้มไม่ล้ม
ตาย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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันเล่นบ้านเปล่าวะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโจ้
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไป มาเลย
ตายไหม
มีอีกตัวหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหนบ้านดำเรา
ไม่รู้มันอยู่ไหนวะ
ยิงทางบ้านดำยิงทางบ้านดำ
อยู่ไหน
บ้านดำบ้านดำ
ไม่รู้
ลงเหล็กลงเหล็ก
มันยิงใคร ยิงใคร
มันยิงผมมันยิงผม
เหี้ยประตูอยู่ไหนวะ บ้านดำเดี๋ยววะ
นี่แหละ มันดำไหนวะพี่โต
อยู่โซนเมืองบ่
เนินเนินขวามืออะขวามืออะ
โซนเมือง โซนเมืองบ่
ตรงตรงไอ้เนี้ยโรงงานสังกะสีอะโรงเหล็กสังกะสีอะ
เหี้ยตรงไหนวะ เลยไทยตำรวจไปเยอะไหม
ขึ้นเนินมาขวามือ
ขึ้นเนินขวามือโอเคกำลังไปขึ้นเนินขวามือ เลยลงนาไปแล้วใช่ไหม
ขวามือขวามือถ้าถ้ามองทางบ้านเรือขึ้นขึ้นซ้ายอ่ะ
มันอยู่บ้านเขียวแดง
อ๋อมองทางบ้านเรือนขึ้นซ้ายบ่
ใช่
โอเคมอง
ผมกำลังถึงบ้านสังกะสีนะไอ้โรงเหล็กนะ
โอเคผมผมเห็นบ้านเหลืองบ้านเหลืองตรงเนินแล้วก็ไปทางซ้ายใช่ไหม
ใช่ใช่ตามถนน
โดน
เจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่ไหน
มาอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยตรงตามเสียงปืนนะ
ตามแล้วตามแล้วพี่อยู่ตรงลง
โดน
ใครวะน่ะพี่โตเปล่าใครถอดใครไม่มีกระเป๋า
ผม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 
โตใช่ไหมโอเคมันเป็นหลังนะ
มันอยู่บ้านเหลืองเหรอ
โอ้บ้านห้องใต้หลังคาวิ่งมาเลย
โอเคเดี๋ยวผมอ้อมอีกฝั่งนึง
มึงต้องโดนกูซ้ำ
มันอยู่บ้านไหน
อ่ะมันน็อกอยู่มันน็อกอยู่
บ้านหลังนี้
อยู่บ้านไหน
บ้านใต้หลังคาบ้านใต้หลังคา บ้านหลังนี้ต้องแตก
เอ้ยตายแล้วตายแล้ว
รับรอง
มีเคยูด้วย
อะไรบ้าง
ไออิดตึกอิด ไอ้ค้านไอ้ค้านกระเป๋าเขียวไดแบ็ก
ไม่เห็นคน
ไม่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 
ไม่ใช่
ตรงอิดตึกอิดตึกอิดมัน
ยิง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 
ไหน
มันวิ่งไปนู่นแล้วมันวิ่งไปไอ้ตรงกลาง
ว่าแล้วได้ยินเสียงคนตีผี
ตรงกลางไหนวะ
เออข้างตึกอิดอะข้างตึกอิดอะ
ตรงกลางไหน
ตึกอีใหญ่เลยใช่ไหม
ไอโดนยิง ไอโดนยิง
ใครโดนใครโดน
โดน
ผมยิงมันผมยิงมันตายละ
โอเค
ตายไหม
ตายตาย
ยิงยิง
มัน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 
ยิง
ใครยิง
เลยเลยเลยเอ่อป้ายฮันเตอร์
มันดำเลยมันดำ
เลยบ้านฮันเอยเลยไอ้ที่ป้ายฮันเตอร์มันน็อกมันน็อกผมก็น็อก
ไหนวะ
พี่หาอยู่พี่หาอยู่
ป้ายฮันเตอร์ซ้ายมือป่าซ้ายมือ
ตายมันตายมันตาย
เยอะๆไปโอเค
ตายตายมันตายมันตายมันตาย
โอเคโอเคไอ้เหี้ยเอ้ยที่ตกใจเลยตะกี้ออกมาจากพุ่มอะผมตายอยู่ข้างรั้ว
เกือบ เกือบ
เฮียพี่อ๋อช่วย
ยิงตายแล้วเหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่น็อกน็อก
ด้วย ตายแล้วมันตายแล้ว
ผมน็อกอยู่ข้างรั้วพูดผิด โลก
ผมอยู่ตรงบ้านดำนะ
พี่มันอาจจะมีเพื่อนนะมันอาจจะมีเพื่อน
ปืนละปืนละ ระวังเพื่อนมานะ โอ้โหไอ้เหี้ยแดงแก่เลย นั่นนั่นนั่นข้างหน้าข้างหน้าข้างบนเนินเลยข้างบนเนินเลยเห็นมันวิ่งอยู่
บนเนินบ้านดำเหรอ
อ้อมซ้ายไปนะ
มันเออเลยบ้านดำอีก มันมันเหมือนจะวิ่งไปทางซ้ายอ่ะถ้าดูตามถนนนะ
อ้อมซ้ายนะอ้อมซ้ายนะ
ผมเข้าบ้านดำ
มันอยู่มันข้ามถนนมายังหรอ
สองตัวอามขาว
มันข้ามถนนมายัง
ข้ามมาแล้วหนึ่ง
ก็มันอยู่ตรงไหน
ทางซ้ายทางขวาเลย มันอยู่ซ้ายกับขวาคนละตัว
ตรงบ้านดำ
มันข้ามถนนมายังวะ
มาข้ามมาตัวหนึ่งแล้ว
เห็นแล้วตรงบ้านดำเลยตรงบ้านดำ
ไล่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 
เฮ้ยเอ็นพีนี่ว่าบ้านดำเนี่ย
ผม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 มันอยู่ไหนอะ อีกตัวอยู่ฝั่งเดียวกับพี่หมอเลย
มันอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
บ้านเหลือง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 เฮ้ยมันข้ามมาแล้วพี่หมอระวังหน้าพี่หน้าพี่วิ่ง
โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะยังไม่ยังไม่ตายนะ
มันอยู่มันอยู่หลังหลังกระต๊อบ
มันล้มล้มล้ม ล้มสองล้มสองล้มสอง
โอเค
ล้มสองล้มสองล้มสอง
กำลังช้าพี่ใครยิงใครยิง
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง นี่อีกตัว
โจ้อยู่หลังพี่นะ
ตัวอยู่ไหนวะอยู่นี่ป่าวะ
ใครวะเนี่ยพี่โตป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อยู่กันสามคนเนี่ยตอนเนี้ย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง มันมีสองตัวนะที่ผมเห็นอะอาร์มขาวสองคนนะ
นี่ไงสองตัวนี่ไง ตรงนี้สองตัวเนี่ย
สองตัว ตรงนี้สองตัวเอาคนแล้วคนแล้วคนแล้วสามตัวนี่นี่นี่ตรงนี้
อืม
โอ้ยเยอะ มีรถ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 รถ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 
ใช่
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
รถมารถมาอายุ
ตรงไหน
ตายตายตาย
มามามา ตายหมดตายหมด
ไปกำลังวิ่งไป
สามสามมันนี่สามมันนี่
หมดหมดพอพอพอ
สามมันสามมัน สวย
แม่ง
พอพอ
หมดละหมดละ
พอพอพอเดี๋ยวโดนเพื่อนเดี๋ยวโดนเพื่อน
เขตอยู่ฝั่งนี้นะพี่โตมาเอากระเป๋าด้วยกระเป๋าอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้
เสียงเลยเสียงเลยรถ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 
เฮ้ยพี่ล้อ
รถสองคันรถสองคัน มีอัศวินมีอัศวินมีอัศวิน
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
หลังรถหลังรถ
ตายตายตาย
ยัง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 
มันมอบมันมอบมันมอบ
ตายหมด ตายหมดตายหมด ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วอย่าหยุดหยุดตายตายหมดผมยิงตาย
อ๋อตายตาย
กู
หมด
แม็กสี่ห้าด้วย
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ตรงไหน
ทางที่เรามาเลยตายหนึ่งตายหนึ่ง
รู้ตัวไหม
โดนโดนโดน ตายเลยปะ
ตายเลยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน เสร็จกู
อยู่ในบ้าน
น็อกน็อกน็อก
พี่ Dot พี่ Dot ข้างบ้านเขียวถนนดินปืนไอกิลลี่มันตกอยู่ไม่รู้มันเก็บไปยัง
เฮ้ยใครใครเล่นเนี้ย
มันมัน
อุ้ย มาดิซาด
ตายไหม
ตายตายตายกินนี่ตาย
เอ๊ะ
โอเค
โอ้ย
มันเป็นแรกศพ
โอ้ยโอ้โหเฮ้ยใส่ผิดไม่ทัน
มันไล่ศพ